สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เริ่มประกอบนะคะ เราจะค่อยๆดูไปว่าช่องไหนเป็นช่องไหนนะคะ ต้องศึกษาไปด้วยแล้วก็ประกอบไปด้วยนะคะ ซึ่งจะมีความซับซ้อนอยู่ มีใครเคยประกอบไฟแบบนี้ไหมคะ สามารถแนะนำกันได้นะ อันนี้ก็ดำน้ำเอา ก็มีประกอบผิดนะคะ แล้วก็แกะใหม่ แล้วก็ใส่ใหม่นะคะทุกคน แต่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าโคมไฟแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไร ใครรู้แนะนำกันได้นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการประกอบกันต่อเลย ทำไปงงไปนะคะทุกคน มีใครมีความรู้ด้านนี้ มาช่วย Dao หน่อย จะบอกว่าตอนที่ประกอบต้องเงยหน้าขึ้นข้างบน รู้สึกว่าเมื่อยคอมากนะคะ แป๊บเดียวก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว จะสำเร็จกับการประกอบไหมเนี่ย ฝากทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทำไปทำมาและแล้วก็เริ่มใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะทุกคน รอดูกันเลยนะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน จะสวยหรือเปล่า หรือจะต่อผิดหรือเปล่านะคะ และแล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เราประกอบเสร็จแล้ว พัมพาว ออกมาสวยใช่ไหมเลยคะ ดูหรูไปเลย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะ กดติดตามกันด้วยนะคะ